นี่คือเรื่องราวของโอมูอามูอา วัตถุอวกาศลึกลับที่มาปรากฏตัวในระบบสุริยะของเราในปี 2017 และทำให้วงการวิทยาศาสตร์ต้องสั่นสะเทือน ในปี 2017 นักดาราศาสตร์ตรวจพบวัตถุที่เคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงมาก และเมื่อคำนวณเส้นทางย้อนหลังพบว่ามันมาจากนอกระบบสุริยะของเรา นั่นคือครั้งแรกที่มนุษย์ได้เห็นวัตถุจากอวกาศระหว่างดวงดาว แต่สิ่งที่ทำให้โอมูอามูอาแตกต่างจากวัตถุอวกาศทั่วไปคือ รูปร่างที่คล้ายซิกา ยาวๆ และพฤติกรรมที่ผิดปกติอย่างมาก แทนที่จะเคลื่อนที่เป็นเส้นโค้งเหมือนดาวหางทั่วไป เมื่อมันบินออกจากระบบสุริยะของเรา มันกลับมีความเร็วเพิ่มขึ้นอย่างปริศนา ราวกับมีพลังงานบางอย่างกำลังเร่งให้มันไปข้างหน้า ทฤษฎีที่ 1 มันคือดาวหางที่มองไม่เห็น นักดาราศาสตร์ส่วนใหญ่เชื่อว่ามันคือดาวหาง แต่เนื่องจากมันไม่ได้แสดงอาการเหมือนดาวหางทั่วไป ไม่มีหางหรือแก๊สที่ระเหยออกมา ทฤษฎีนี้จึงยังคงเป็นข้อตกเถียง และทำให้หลายคนไม่เชื่อว่ามันคือดาวหางธรรมดา ทฤษฎีที่ 2 มันคือเทคโนโลยีจากต่างดาว นักวิทยาศาสตร์บางคนนำโดยดร.อาวีโลบจากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดเสนอทฤษฎีที่น่าตกใจว่าโอมูอามูอาอาจไม่ใช่ก้อนหินธรรมดา แต่เป็นยานสำรวจหรือเศษซากของเทคโนโลยีต่างดาวที่ถูกทิ้งไว้ในอวกาศ การที่มันเร่งความเร็วขึ้นอาจเป็นเพราะมันคือใบเรือสุริยะที่ใช้แรงดันจากแสงอาทิตย์ในการขับเคลื่อนทำให้มันเป็นวัตถุที่เราไม่เคยเห็นมาก่อน ไม่ว่าจะเป็นก้อนหินประหลาดที่ผิดรูป หรือยานต่างดาวที่ล่มสลาย การมาเยือนของโอมูอามูอาทำให้เราต้องเผชิญหน้ากับคำถามที่ว่า เราไม่ได้อยู่คนเดียวในจักรวาลหรือไม่